ร้อย ครึ่งทางละ สวย ได้อีกหน้า เปิดนี้ เอาเรื่องอยู่นะ 3,816 โอเค กำไรละ ขออีกได้ไหม สวย คือมันไหลแต่สัญลักษณ์ถูกๆเนาะ แบบคีองคีโอม หรือไม่ก็ฮอลัสไอปีกนกอะไรเงี้ย ก็คือไหลให้หน่อยก็ไม่ได้ ไหลแต่สัญลักษณ์ถูกๆ เปิดนี้นะคะ ก็ได้อยู่นะ อีก 4,672 นะคะ รอบเหลืออย่างเยอะ แตกหมื่นไปดิ รูดแล้ว โอ้โห เลยไปเลยอะเคเมื่อกี้ รอบสุดท้าย ไหล ก็ไม่ไหลให้จ้า โอ้โห คลีโอพัตราวันนี้นะคะ ซื้อ 1,500 นะคะ จบเกมได้มา 9,388 ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ในเกม Secret of Cleopatra ค่าย PG นะ กลับมาซ้ำกันสักหน่อยนะ วันนี้มีทุนเข้ามา 11,750 นะคะ ก็เบ็ด20 เลยเนาะ ไปปั่นล้างกระดานกันหน่อยดีกว่านะคะ เทสดูความไหลหน่อย เฮ้ย scatter อีกหนึ่งตัวมาหรือเปล่า เลยไปแล้ว อ่ะ ไหลหน่อย ไหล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  สวย เปิดนี้ก็เบาๆนะคะ 248 นะ ไปซื้อฟีเจอร์กันเลยแล้วกันนะ ที่ bet 20 ราคา 1,500 นะคะ มาค่ะ ไม้ที่1 จะรอดไหม มาลุ้นกันดีกว่านะคะ ก็เอาบวก4แล้วกันเนาะ ไม้นี้ เฮ้ย กดค้าง5วิแล้วก็หมุน สวย อ่ะ อีกหนึ่งที ไปค่ะ หนึ่งที โอเค โอ้โห คือหมุนง่ายนะ หมุนเพิ่มตัวคูณง่ายมาก ก็มาลุ้นกันอีกทีนะคะ ว่าจะไหลให้หรือเปล่า มา ไหลเอาคูณไปก่อน ตัวเดียวก็เอานะ 10 มาไว้มา สวย แม่มันถูกไปหน่อยเนาะ สัญลักษณ์10 เปิดนี้นะคะ คูณ 25 ก็ได้มา 900 นะคะ ไหล ไหลหน่อย เออ มา วายมาเอมา คูณ100ไปเลย อีกไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> คูณ100ครึ่งทางละ สวย ได้อีกหน้า เปิดนี้ เอาเรื่องอยู่นะ 3,816 โอเค กำไรละ ขออีกได้ไหม สวย เออ คือมันไหลแต่สัญลักษณ์ถูกๆเนาะ แบบคีองคีโอม หรือไม่ก็ฮอลัสไอ ปีกนกอะไรเงี้ย ก็คือไหลให้หน่อยก็ไม่ได้ ไหลแต่สัญลักษณ์ถูกๆ เปิดนี้นะคะ ก็ได้อยู่นะ อีก 4,672 นะคะ รอบเหลืออย่างเยอะ แตกหมื่นไปดิ รูดแล้ว โอ้โห เลยไปเลยอะเคเมื่อกี้ รอบสุดท้าย ไหล ก็ไม่ไหลให้จ้า โอ้โห คลีโอพัตราวันนี้นะคะ ซื้อ 1,500 นะคะ จบเกมได้มา 9,388 ก็ไม้เดียวก็พอแล้ววันนี้ ก็ไหลให้ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีจ้า